เอาเอาแถตัวนี้ เอาเอาแถตัวนี้
เรียบร้อยจ้าแลนจ้า
เรียบร้อย
แลนนะจ้า ตัวไผ่ตัวมันที่เนี่ยนี่ครับพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนเฮากับมาหอดปลาแล้ว พออูดหายไปไหน พออูดหายไปไสอันนี้เสียงยางนะจ๊ะพอแม่เสียงยางจ้ะ อืม เพียนะ ผู้เพิ่นซ้อมเบิ่งอยู่พุ่นนะพออูดเบิ่งอุปกรณ์อุปกรณ์อยู่เพีย เดี๋ยวเฮาสิตามไปข้างในเลยเด้อจ้ะ นี่โพดซ้อมเบิ่งอยู่เห็นยังเห็นยัง เห็นแล้วเห็นแล้วไปเบิ่งกัน นี่นี่นี่ อืมหางบักใหญ่เลย เดี๋ยวเฮาสิ มาเอากันเด้อ เอากันนี่เอาผึ้งเด้อแม่นบ่แม่นหยังเด้ออย่าคิดไปลึกเด้อจ้ะ
อันตรงไหน
โอ้ เออเออโอ้ น้ำปากพี่น้องเอ้ย
เอา
นี่อันนี้เอาออกบ่นี่อันนี้คือหยัง
เสือกไว้จะคล้องไก่ลงตรงหันเอาออกก่อนก็ได้
อ๋อของไก่ ยันมันติดนะบ่แม่นหยังดอก เอาข้างล่างนี่ พอพี่น้องมาแล้ว ไหนครับ เดี๋ยวเฮาก็ สิอ่าเฮาสิเอาทอเนาะเฮาก็สิอูดควันก่อนจักหน่อยลมควันนะเฮาก็สิแบบเฮาสิบ่เผาเนาะเพราะว่าให้เขาแบบได้ไปหารังใหม่เดี๋ยวเฮาต้องแบบ รักษาเขานำเฮาก็
ในธรรมชาติ
แม่นครับเฮาก็อยู่นำกันไปเรื่อยๆบอก
อืม
เขาสิไปแล้วบ่ฮึ
คือซุมห่างๆเนี่ย
เฮาสิลมควันเด้อจ้ะ
เอาดีๆ เข้าไปใกล้ๆมั้ง เออ เข้าใกล้อีก เออบนสูง ของเจ้าไปละ ไม่ใช่ อืมแตกออกเรื่อยๆ
ได้บ่จ๊ะ
โอ้เกิดแล้ว อืม
เป็นไดเนาะ เออเออน้ำกระไหลพี่น้องของขาของหยังบ่หรอ
โอ้ไม่แก่นแห้ง
ฟาดเบิง
มันสูง
แล้ว อาลาศรีสะเกษ เดี๋ยวเรามาเบิงจ้ะ เออเออเออ โอ้น้ำพี่น้อง อาด เบิงจ้ะ
เขาจะไปเหรอ
อันนี้เขาใกล้สิไปแล้วเด้อจ้ะน้ำหวานกะ
ห่างเนี่ย มันเหลืออะไรปานไหนดอก
เพราะว่าน้ำน้ำน้ำหวานกับบ่ค่อยมีหรอกแม่จ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะอืม พออูดของเฮา
มา
ได้มิมหนึ่งลัง
มา
ไป เดี๋ยวเฮา สิย่างเลาะๆเบิ่งอีกจักหน่อยจ้ะ เพื่อได้อีกจักหั่งจ้ะ พูนยิ้มอยู่ปลายพุ่นน่ะเฮาก็สิขึ้นเนาะสิขึ้นได้บ่น้อนี่ มันคือว่าสูงคักแท้ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเอา
มีน้ำบ่นี่ โอ้น้ำไม่ไผ ลองเบิ่งหน่อยจ้ะ
ระวังเด้อ ขึ้นไป งานน้อยนี่ก่อน ค่อยกอดขึ้นไปก่อน ครับเบิ่งลิงโทนขึ้นต้นไม้นะครับ <laughs> ลิงโทน ระวังเออนี่แหละขึ้นไปงานหน่อยนี่ก่อนแล้วก็ไปงานนั่น เป่าให้จางๆแล้วก็ค่อย เอาลืมมีด บ่ได้บ่ได้
มีมีเรืออยู่มีเรืออยู่
เออเลื่อยเอาไปแล้วเนาะ เอา
ขึ้นไหนบ่นี่
ครับหลุดเสาแล้วครับ
ขึ้นไหนพ่อโอ๊ตขึ้นไหนบ่นี่
ได้ ต้องเหยียบฝั่งนึงก็เหยียบฝั่งนึงมันก็เดินขึ้นได้แล้ว
อ๋อ ขึ้นหนักมือแท้
เออเหยียบเหยียบขาหนึ่งให้มันแข็งขึ้น
โอ้ ขึ้นไหนบ่นี่
ได้
มันว่าสิบ่ได้เลยนะ
บ่ได้ บ่ได้มาเอาปฏิบัติการใหม่ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
เอาเลื่อยดีกว่า บ่ได้แล้ว
<laughs> ถอดใจแล้วพี่น้องถอดใจ บ่ได้กี่โบแตก
ขี้โพขี้โพ ขี้ขี้โพ เออ
เอาเอาไหมเอาไหม
นี่จ้ะ หลังจากที่เฮาอืม <laughs> ขึ้นบ่ได้เฮาก็หาวิธีใหม่
ที่ไว้แบบไหนเนาะเดี๋ยว
เฮาก็เอาไม้สาวนี่แหละต่อเกี่ยวเลย
สาว
เอาไม้สาวมาเลยเด้อจ้ะ
เอาไปสาวไปเลยครับเอา
เฮาก็สินำเลยแล้ว
นำเลยสิ มึงพี่น้อง
ตกมากอ่ะบ่เป็นหยังดอกวะ
พี่ย่อยเฮ็ดจังได เอาเอาแถตัวนี้ คือบ่เลื่อยล่ะ คือบ่เลื่อยล่ะ เออหักให้มันดึง เอา เอา
โอ้
เออ
หัวห้องนี่เต็มเลยจ้ะ
เออ เอาไหมเลื่อยทำไม เลื่อยเออ เออ ได้บ่ได้บ่ สอยเอาหมองน้อยๆมันเลย สอยเอาหมองน้อยเออนั่น สอยเอาเลย
ล้นแล้วจ้ะ
เออลดแล้วเอาอันนั้นมา อืมบ่ถึงซ้ำเจ้าก็ได้ ถอยลงมา เออนั่น
เรียบร้อยจ้ะ
เอาออกมา ได้แล้ว
เสร็จจ้ะเรียบร้อยจ้ะแล่จ้ะจ้ะแล่จ้ะ
เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย
แล่นะจ้ะ ตัวไผ่ตัวมันที่นี่แล้ว
มาได้มา
ปาด
อืมว่างเลย
ข้างนี้แม่
เอาเออเอาตัวนั้นมา
ปาด
เดี๋ยว
ที่เด็ดเลยพี่น้อง
ที่เด็ดที่เด็ด อู้ตัวนี้หวาน
เอ้ยเบิ่ง
เต็มเต็ม
น้ำนี่เต็มเลยครับ บ่ได้ขีดตัวด้วยจ้ะเบิ่งจ้ะเยิ้มๆจ้ะซิมเบิ่งได้จ้ะ อืม
อุ้ยฝีมือเจ้า
แน่นอนอีหลี
เนาะ เอา
อืมปาด
อืมได้แล้วนี่เฮา
เบิ่งนะจ้ะ เอ้ย นี่เด้อจ้ะ ก็ได้มาแล้ว คู่หนึ่ง
อืม
ปาดคู่หนึ่งอีหลีจ้ะมิมจ้ะ โอ้สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็เมื่อยอะเทื่อแรกเด้อจ้ะที่มาเอามิมนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องพังอุ้มบุญด้วยจ้ะแล้วก็ช่องขยอยลอยวิวด้วยจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ขยอยในการแบบหาของป่าต่อๆไปด้วยจ้ะ
จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า แซ่บๆนะเฮามาเด้อพี่น้องเด้อ